มาแล้วเพื่อนจ๋า ชุดโกโกวาที่เราอยากได้โกโกวาที่เราอยากใส่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยหยิบสักทีดิจะได้ไปซีนอื่นต่อ
แม่ยังตัดได้ดีเหมือนเดิม นี่ครับหมูแบ่งกัน แบ่งให้เท่าๆกัน เอาเชิญออกมาเด็กหญิงยำแหนม
อ๋อ รู้แล้ว
เฮ้ย นี่เธอเรียนมาเหมือนกันเหรอ
เออ รู้แล้วตอบมั่วซั่วไปก่อน ผิดแน่ๆเลยโดนด่า
นี่ยากที่สุดเธอตอบได้ไง ใครๆเขาก็มีกันโอ้แต่เราไม่มีชีวิตมันช่างน่าเช่า
เป็นอะไรอ่ะเจ้าหนู ย่ายืนดูตั้งนานแล้วฮะ
อยากได้ชุดโกโกวาครับ
อ้าวแล้วนี่อ่ะ
ฮะจริงเหรอครับย่า
อ้าวเอาไปดู
ชุดโกโกวา
ใช่แล้ว ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
โอ้โห
มันมีอะไรดีอ่ะ ใส่แล้วทำอะไรได้ฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาแล้วเพื่อนจ๋า ชุดโกโกวาที่เราอยากได้โกโกวาที่เราอยากใส่
เฮ้ย
เฮ้ย ใส่แล้วทำอะไรได้
จะไปขึ้นแท็กซี่
มีตังค์เท่าไหร่
นี่ ห้าบาท
โอ้ย ขึ้นสองแถวยังไม่ได้เลย
อ้าวแล้วทำอะไรได้
ไม่ได้เรื่อง
สงสัยต้องทำความดีนั่นไง ทำอะไรคุณ
ข้ามหนอน
ข้ามไม้มานี่ ตามมา
จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ขึ้นมาเลย ไป จำไว้นะสะพานลอยมีไว้ข้ามจำเอาไว้
ค่ะ
หลังจากทำความดีหิวแหละ อุ้ยตายนั่นไง มาแล้วเพื่อนจ๋าชุดโกโกวาที่เราอยากได้โกโกวาที่เราอยากใส่
เฮ้ย
ไม่อยากกินแตงโมฮะ
เฮ้ย ขอหาอะไร
เฮ้ย แตงโมไม่ใช่ทุเรียน
แตงโมสองลูกครับ ศูนย์หกเจ็ดจ่ายที
อ้าว เป็นชิ้นนั้น โอ้ย หยิบสักทีดิจะได้ไปซีมอื่นต่อ
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ทำไร
ตัดผมมาแล้วเพื่อนจ๋าชุดโกโกวาที่เราอยากได้โกโกวาที่เราอยากใส่
เฮ้ย
ช่างทรงเดิมครับแม่ยังตัดได้ดีเหมือนเดิม ขอบคุณมากเลยนะครับช่างเป็นไงทรงผมเท่ไหม ปะหาเตี๋ยวเรือกินโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ นี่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 มาแล้วเพื่อนจ๋าโกโกวาอยากกินเตี๋ยวเรือโกโกวาอยากกินแคบหมู
เฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหิวแล้วอ่ะ
เออถ้ามันร้องรออะไรอยู่ล่ะอยากกินเส้นเล็กปะเล็กน้ำตกสามถ้วยจ้า
แม้สั่งเก่งเลยนะ
เออกินบ่อยกินบ่อย
เฮ้ย ตัวเนี้ยมันห่วงกิน
แล้วไม่กินแล้วไง
กินแคบหมูด้วย
โอ้โห เตี๋ยวเรือกับแคบหมู
อ้าว แล้วตัวข้างๆไปไหนอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้โล่งหน่อย นี่ครับหมูแบ่งกัน แบ่งให้เท่าๆกัน
มันเท่ากันตรงไหนเนี่ย
เท่าก็เท่าได้มากินกิน
โธ่เจ้านี่โกงแคบหมู
น้ำส้มสองขวดครับร้อน
วันนี้ครูส้มจี๊ดไม่มาแล้วใครจะสอนอ่ะ เฮ้ย ใครมาเขียนกระดานเล่นเนี่ย
ลี่เขียนออก
เปล่า ดูจากลักษณะแล้ว อืม ฝีมือนางเป็ด
ไม่อะริ้วล้อ
อืม มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์
ครูส้มจีดไม่มาวันเนี้ยว่างเลยพวกเรา
ไม่มีทางหรอก
เดี๋ยวก็มีคนมาสอนแทน
มองหน้าไมโล
เอ้า ไม่ให้มองหน้าให้มองตูดไงอ่ะ
ไอเขียนกระดานทำไมอ่ะ
ข้าไม่ได้เขียน ข้าก็นึกว่าเองเขียนเหมือนกัน
หลายคนอาจจะสงสัยรอใต้โต๊ะนานแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ เสียงชายเคาะโต๊ะ
เฮ้ย จะเคาะทำไมอ่ะ
พิดประเด็นกันแล้ว
เฮ้ย คนบ้า
ไม่ใช่ นี่ครูโกโกวาจะมาสอนหนังสือเทศวันนี้
แต่งชุดให้มันถูกก่อน
บุลี่บุลี่ไม่เล่นแล้วหยุดเล่นมาเรียน นี่คือวิชาโกโกวา ที่นักเรียนอยากทำมองอะไรกันนะ
ที่ห้อยอยู่คืออะไรคะนั่น
เนี่ยเหรอหลวงพี่หมีวัดต้นไผ่อยู่ในป้องผักบุ้ง
แล้วถ้าไม่มีผักบุ้งล่ะคะ
ก็ใช้ผักกวางตุ้งแทนไป
เออว่ะ เอ็งนี่คิดไม่ได้
มาแนะนำชื่อกันหน่อยใครชื่ออะไรบ้าง
ปุกกี้ค่ะ ชายกาย แฮร์รี่ โบนัสและน้องดักค่ะ เทนนิสค่ะ แยมโรหรือเจเอลโรคนสวยค่ะ
อุ้ย มาเด็กหญิงนกออกมาตอบ
เอ็งนี่ทำให้ข้าดูแย่นะ
อ่าไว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 ครูดุนะ อ่าต่อไปข้อหนึ่งง่ายๆใครๆเขาก็ทำกัน
คือวิชาอะไรคะครูโกโก
ว่า
ดีนะมีความรู้รอบตัวไม่โง่เหมือนริ้วล้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนเธอตอบอะไร
ดาวค่ะ
อืมถูกถือว่ามีความรู้รอบตัว
ตอบถูกเหรอคะ
เออครูโกโกวาตรวจแล้วอ้าวเข้าที่นักเรียนเหรอ
ดักค่ะ เอ้ย นิดค่ะ ชื่อหนูนี่ผิดไปหมดแล้ว
เอาเชิญออกมาเด็กหญิงยำแหนม เธอนั่นแหละยำแหนม
เฮ้ย แยมโลค่ะ
เอามายำยำ
แยมโลค่ะ
เออโทษ นี่ เอายืนงงอะไรต่อสิวิชาพื้นฐานเธอไม่ได้เรียนเหรอ
พื้นฐานตรงไหนคะ อ๋อ รู้แล้ว
อ้าวอย่าคุยกันอย่าคุยกัน
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่เธอเรียนมาเหมือนกันเหรอ
เอ้า ถูกเหรอคะ
ถูกสิเพราะครูโกโกวาได้ตรวจแล้วอ่ะเชิญนั่งที่
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนหนูอยากตอบค่ะ
นี่พี่สาวอ่านใจน้องสาวได้ด้วยเหรอ
เอามาตอบเด็กหญิงโบนัสซ่า
โอ้ยหนูไม่ได้อยู่แถวเขาใหญ่ค่ะ
อ๋อจำได้แล้วชื่อโบนัส เอายืนงงอะไรตอบสิ
เวรกรรมแล้วว่าจะไปเรียนเสริมวิชานี้อยู่พอดีเลย เออ รู้แล้วตอบมั่วซั่วไปก่อน ผิดแน่ๆเลยโดนด่า
นี่ยากที่สุดเธอตอบได้ไง
ถูกเหรอคะ
ถูกสิ
ถูกได้ไงคะเนี่ย
เพราะครู
โกโกวา
เฮ้ยพูดเองสิเพราะครูโกโกวาได้ตัวแล้วนะ
ค่ะ
เชิญเข้าที่
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเชิญเด็กหญิงแพรลื่น
แพ้ไม่ได้ลื่นค่ะไม่มีตะไคร่
ดี ถือว่าเล่นมุกได้ดี
มันจะยากเลยนะสามข้อสุดท้าย
ไม่ยากหรอกค่ะหนูเรียนมา
ฮะนี่เธอเรียนมาเหมือนกันเหรออ่ะนี่
โชคดีนะเพิ่งเรียนเสริมวิชานี้มา
เสร็จยัง
หนูอยู่นี่ เป็นยังไงล่ะถูก
ผิดมานี่เดี๋ยวแก้ไขให้ นี่ ที่ผิดก็คือต้องมีสองลูกนะ นี่ เชิญนั่งที่แล้วไปเรียนมาใหม่
ขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร มาเด็กหญิงปั๊บ
อุ้ยหนูไม่ใช่หมาหน้ายนค่ะ ปุกกี้
หวังว่าเธอน่าจะเข้าใจโจทย์นะไม่เหมือนเด็กหญิงแพรลื่น นี่
อือหือไม่เสียแรงที่คุณแม่ส่งไปเรียน
ตั้งใจตั้งใจอย่าตอบผิด เสร็จหรือยังเพื่อนรอนานแล้ว
ทางนี้ค่ะ
เธอตอบไปได้ยังไงเนี่ยเกือบถูกแล้วนี่มันผิด
ผิดตรงไหนคะ
เดี๋ยวจะเฉลยนะวิธีที่ถูกต้องเรือหางยาว เธอไม่ใส่หางมันเข้าไปจะถูกได้ยังไง
โถเอ้ย ว่าแล้วเชียว
วันหลังไปฝึกมาใหม่นะ
ขอโทษค่ะ
มาคนต่อไปใครจะตอบ
ตาชายแล้วสินะ วิชาโกโกวาถนัดซะด้วย
นายคนนี้ตอบไม่ดีนะ
ครับผม
ก่อนเขียนคิดก่อน
ครับ
ดูเพื่อนเขาให้ดีนะชายคนนี้เขามีความสามารถ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย เธอตอบอะไร
อ่าผมถูก
ไหนอธิบายสิ
คนบวกคนบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับรถถังลุง
เฮ้ยลุงไร
โอ้ยอย่าให้ผมพูดนะนะ
ครูโกโกวาไม่ยุ่งนะ สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
โกโกวาพากินก๋วยเตี๋ยวอะไร อร่อยปะ
อร่อยมากเลย
เนาะกินเตี๋ยวเป็ดเหรอ
ไม่เตี๋ยวไก่
อย่าลืมติดตามโกโกวาเฮ้ยอย่าลืมติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ